สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวขอขยับกล้องเปลี่ยนภาพหน่อยนะครับ เปลี่ยนมุมมองหน่อยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ กับแข้งนะครับของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็ เราจะมาเชื่อมพอกกันนะครับ แข้งลูกค้าแตกมาด้านในนะครับ อันนี้ส่งมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ งานมันไปอยู่ ตรงหน้าร้านนะครับ แกะแล้วลืมเอาเข้ามาทำนะครับ ปกติส่งมาครึ่งวันก็เสร็จแล้วครับ แตกแบบนี้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าแตกในนะครับ แตกด้านในนะครับ แข้งนะครับ ก็เดี๋ยวเชื่อมพอกตรงนี้นะครับ เชื่อมพอกเชื่อมพอกไปนะครับ แล้วก็ ปาดเก็บมิลลิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าทำวันเดียวเสร็จเลยหรือนะครับ ใช้เวลาเร็วขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ ก็ส่งมานะครับ ช่วงนี้เราไม่ค่อยติดลำนะครับ ส่งมาปุ๊บนะครับ งานเราก็จัดให้เลยนะครับ เพราะว่า รถแข่งของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ มีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วนะครับโหหลายหลายหลายอย่างเลยนะครับ สปอนเซอร์นะครับ ก็ งานอะไหล่นะครับ เราก็จะจัดให้นะครับ ด่วนด่วนที่สุดเลยนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ว่าทำงาน อะไหล่เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องไปทำรถต่อแล้วก็ไปซ้อมรถต่อนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างจะยุ่งเลยนะครับ ยุ่งมากๆเลย อ่า เดี๋ยวนะครับ กล้องหมุนติ้วติ้วติ้วไปแล้วนะครับ มาเรามาดูนะครับ การเชื่อมกันนะครับ หัวเชื่อมลวดเชื่อมมีขายนะครับ สนใจก็สั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนส่งก็ลองให้ดูด้วยนะครับ ลองให้ดูเลยนะครับ อันนี้หัวนี้เขาเรียกว่าหัวตำนานนะครับ ก็เทปพันไม่รู้กี่รอบก็ยังใช้ได้นะครับ ก็อาทิตย์นี้ฝากเชียร์ด้วยนะครับ รถแข่งนะครับหกหกทับห้านะครับ ตลอนะครับ ปกติเราเล่นห้าสามอยู่นะครับ แต่ว่า มีนายทุนใหญ่นะครับ มาให้ทำหกทับห้าตลอนะครับ ก็ทำได้ทุกรุ่นนะครับ รับงานเครื่องงานอะไรนะครับ ทำวิ่งทริปนะครับ สเต็ปใช้งานดันโล หรือว่าแข่งเจ้าแชมป์นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็ เอาไปวิ่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ วิ่งให้ดูก่อนนะครับว่า เวลาเป็นยังไงนะครับ ติดอันดับไหมนะครับ ไม่หวังเยอะนะครับ หวังแค่ที่หนึ่งที่สองพอนะครับ อันนี้ไม่หวังเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำมาก่อน เรานะครับ รุ่นนี้นะครับ หลายปีเลย นะครับ ผมเพิ่งมาเริ่มทำได้ไม่กี่เดือนนี้นะครับ อ่า ทำจริงๆก็ไม่กี่วันนะครับ ช่วงนี้นะครับ งานก็เลยเร่งให้เป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่า ตกเย็นเราต้องไปซ้อมรถด้วยนะครับทำรถแข่งด้วยซ้อมรถด้วย มันก็เลยค่อนข้างจะ เร็วนิดนึงนะครับ เพราะแต่ก่อน ไม่มีสปอนเซอร์นะครับไม่มีนายทุนนะครับ ก็ทำให้เรื่อยๆครับมาถึงก็ทำให้มั่งพรุ่งนี้มั่งอะไรบ้างนะครับ ไปเรื่อยๆแบบเหมือนเรือลอยอยู่กลางทะเลครับไม่มีเป้าหมายไม่มีความหวังนะครับ ตอนนี้ครับมีเป้าหมายแล้วมีจุดหมายแล้วครับ ก็งานเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญนะครับจากตื่นเที่ยงตื่นบ่ายนะครับเดี๋ยวนี้ตื่นเช้าทุกวันเลยครับ ก็งานส่งมาทำได้เลยนะครับ รับทุกรุ่นนะครับทุกชนิด เดี๋ยววันนี้ก็มีงานนะครับรถ รถเครื่องทั้งคันเลยส่งมาจากเชียงใหม่นะครับมาทำสเต็ปออกทริปดันโลนะครับก็ส่งขนส่งมานะครับเดี๋ยวบ่ายก็มาส่งแล้วนะครับ อันนี้ก็เชื่อมพอกไปก่อน เราจะพอกตามโค้งของเดิมมันนะครับมีโค้งอยู่ที่แตกไม่หมดเห็นไหมครับ อ่าเราก็พอกตามโค้งเดิมเลยนะครับมาแบบนี้ เพราะว่าจะไม่เปลืองลวดเชื่อม ถ้าเราไม่รู้ทิศทางของแข้งว่ามันแตกทางไหนต้องพอกทางไหนนะครับ พอกเต็มหมดเลยนะครับอุดทุกรูเลยนะครับถึงเวลาไป milling มันก็เปลืองอลูมิเนียมลวดเชื่อมที่เราพอกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ จุดหนึ่งก็พอกไม่เกิน สิบนาทีหรอครับเนี่ย อันนี้ใช้ไฟแบบไฟเบาๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับมันจะไม่กินลมไม่กินแก๊สนะครับหัวเชื่อมของผมนะครับ แก๊สถังหนึ่งเชื่อมทุกวันใช้อยู่ประมาณปีกว่าแล้วนะครับลมนี่ก็เปลี่ยนไปสองสามถังนะครับเพราะว่ามันรั่วนะครับไม่ได้ใช้หมดนะครับส่วนมากเชื่อมแล้วลืมปิดมันก็รั่วหายหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้เสร็จแล้วปิดถังให้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วจะว่ามันหัวเชื่อมมันกินลมนะครับแต่ไม่ใช่นะครับลืมปิดเหมือนผมแน่นอนเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไป ใครอยากเชื่อมเป็นนะครับ ซื้อไปลองเองก็ได้ครับ หรือว่าถ้า กลัวไม่เป็นนะครับวิ่งมาซื้อที่ร้านนะครับวันไหนว่างๆมาเที่ยวได้นะครับ แล้วให้จับมือสอนเชื่อมให้เลยก็ได้นะครับก็ยินดีนะครับ สอนฟรีนะครับไม่คิดเงินนะครับความรู้นี้นะครับได้มา ฟรีเหมือนกันนะครับจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ ก็สอนผมมาเป็นนะครับยันทุกวันนี้นะครับ เวลามีวิชาก็ สอนคนอื่นฟรีเหมือนกันครับเอาไปทำมาหากินได้นะครับไม่เก็บเงินนะครับ อ่าจุดนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ เก็บบนเก็บล่างนะครับ นี่อันนี้เก็บเก็บบนนะครับเก็บบนก็คือ นี่ครับ เก็บช่วงด้านนี้ครับ ด้านที่มัน อยู่ด้านบนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องปาดทิ้งเยอะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ กระดกหน่อยครับ กลัวมองไม่เห็นกันครับอ่า ช่วงที่ว่าเก็บช่วงนี้ก็ สำคัญนะครับ เราจะ ปาดทิ้งเยอะไม่เยอะก็ช่วงที่เราเก็บนี่แหละครับ ถ้าเราเก็บเนียนเลย สูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับเวลาเอาไป milling ทิ้งนะครับ มันก็ milling น้อยนะครับ แต่ถ้าเราปาดตรงนี้ไม่เนียนนะครับ เวลา milling แล้วก็ milling เยอะหน่อยก็กินเวลาเสียเวลาเยอะนะครับ ช่วงนี้เลยนะครับช่วงเก็บ เก็บงานนะครับ อันนี้เป็นแข้งปลาวาฬนะของลูกค้าท่านใดไม่รู้ ก็ส่งมาเชื่อมนะครับ วันนี้เราก็ส่งกลับให้แล้วนะครับเดี๋ยวลงคลิปให้ดูเลยวันนี้เลยนะครับ เชื่อมวันนี้แล้วก็ลงวันนี้เลยนะครับลูกค้าจะได้ ดีใจกับแข้งนะครับที่ทำการเชื่อมพอกให้แล้วนะครับ ไปเบิกก็ หลายพันนะครับ แล้วมันแตกมันไม่ได้แตกทั้งหมดอ่ะ มันแตกแบบไม่น่าทิ้งอ่ะไม่น่าเบิกใหม่ นะครับอันนี้ก็ส่งมาซ่อมได้จะคุ้มกว่านะครับถ้าใครแตกผ่าครึ่งไม่ต้องส่งมาเชื่อมนะครับ เพราะว่าเชื่อมไม่คุ้มครับเบิกใหม่คุ้มกว่าครับแตกแบบนั้นนะครับ บางคนแตกขาดกลางเลยครับ แตกละเอียดเลยนะครับส่งมาพอกนะครับเบิกใหม่คุ้มกว่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าแตกรอบในแตกในนะครับ อ่าก็ส่งมาเชื่อม คุ้มกว่านะครับเพราะว่าไม่ต้องไปเดินเรื่องเอกสารเรื่องหมายเลขเครื่องนะครับ รอเอกสารกันเกือบเป็นปีก็มีนะครับบางคนเลย บางคนสองสามปีไม่ได้เอกสารก็มีนะครับ เร็วสุดที่ผมเคยทำมาก็ประมาณหกเดือนนะครับ เพราะว่าที่ศูนย์เขาคนเบิกแข้งเยอะคนต้องทำเรื่องเยอะนะครับเรื่องแข้งเนี่ย เบิกมาไม่ใช่ว่าจะ สบายใจนะครับต้องไปตอกเลขที่ขนส่งอีกนะครับ ต้องมีใบวิศวะให้เขาอะนะครับ ใบคุมอะใบคุมเครื่องยนต์นะครับ เขาถึงจะตอกให้นะครับใบสุ่มสี่สุ่มห้าเขาไม่ตอกให้อีกนะครับ อันนี้ก็ พอกเนี่ยเล็กๆน้อยๆผมเก็บให้หมดเลยนะครับ เล็กๆน้อยๆที่แตกหักเนี่ย ผมเก็บงานให้หมดเลย ไม่ต้องกลัวเลย เอาไปอ่ะ ถึงบ้านอ่ะนะครับ แกะกล่องอ่ะล้างแล้วก็ประกอบใช้ได้เลยนะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอน นะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านในครับ ถ้าแตกด้านนอกผมก็จะเน้นให้ยิ่งกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเชื่อมเน้นให้หมดแล้วนะครับ อ่า นี่ครับมันยังไม่ร้อนเลยนะครับจับได้เนี่ยเห็นไหม เพราะว่าเสามันอยู่ไกลนะครับ ถ้าไปจับแข้งโดยตรงก็อาจจะมือพองได้ อันนี้ก็เก็บงานด้านในก่อน อ่า เวลาเชื่อมเสร็จจุดใดจุดหนึ่งก็ ก็เก็บงานจุดนั้นก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังร้อนๆอยู่ ถ้าเรารอให้มันเย็นนะ มันจะค่อนข้างเก็บยากแล้วนะครับเพราะว่า มันต้องใช้แก๊สลนเยอะนะครับกว่าอลูมิเนียมจะละลาย ถึงกันทั่วกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เปลี่ยนกล้องเปลี่ยนทางกล้องก่อนนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ อ้าว ทีนี้ก็ ไฟแช็กก็หมดนะครับอันนี้ตอนนี้ มีแต่ถ่านนะครับ ถ่านก็จุดไม่ได้ครับ จะตั้งให้ตรงนะครับ อ่า เนี่ยถ้าเราปล่อยนานลนแล้วมันจะไม่ค่อยละลายนะครับ เวลาเราใช้กระแสไฟเท่าเดิมอ่ะ มันจะเย็นตัวแล้วมันก็จะแข็งโป๊กเลยนะครับอลูมิเนียมนี่นะครับก็เป็นอลูมิเนียมจากชิ้นส่วนนะครับ ต่างๆของเครื่องยนต์นะครับที่คิดว่ามันเหนียวนะครับเราก็เอามาหล่อ ทำขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมาเป็นเส้น แล้วก็มาเชื่อมพอก ต่อไปก็เก็บด้านล่างนะครับ ด้านล่างคืออันนี้ต่อนะครับเห็นไหม ยังไม่ได้เก็บ อ่ารู้สึกว่าจะวางลำบากนะครับ แข็งมันมีหลายหลายมิตินะครับ <laughs> หลายด้านมากเลย แต่ยังไงก็ต้องเชื่อมพอกนะครับสามด้านเลย ด้านหน้าแล้วก็ซ้ายขวานะครับเพื่อที่ว่า จะให้มันละลายติดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวโดนอะไรกระทุ้งนิดหน่อยเดี๋ยวมันจะแตกอีกนะครับ เชื่อมแล้วก็เอาให้อยู่ให้ดีไปเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ปล่อยไว้นานนะครับ พอมาลนอีกต้องใช้เวลานะครับเนี่ยครับ ใช้ไฟแรงเกินก็ไม่ได้นะครับ มันละลายหายหมด ต้องใช้พอดีพอดีครับเนี่ยครับ อันนี้รู้สึกว่าจะขาดนิดนึงนะครับ เราก็เติมเข้าไป ให้มันนูนๆปูดๆออกมาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยปาดทิ้ง สวยๆเลย แต่ถ้าเนื้อมันขาดเวลาปาดแล้วมันจะแหว่ง ไม่สวยครับมาเชื่อมที่หลังก็ไม่สวยต้องเชื่อมใหม่หมดเลยนะครับถ้ามันแหว่งไปแล้วนะครับ สู้เราเติมกันเกินไว้หน่อยนึงนะครับแบบนี้ เนี่ยครับเติมมันเกินไว้แบบนี้นะครับ แต่ให้มันติดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไปพอกไว้ข้างบน นะครับพอเวลาปาดชั้นบนทิ้งนะครับชั้นล่างเห็นเป็นรูเป็นตามดอันนี้ก็ไม่สวยนะครับ ก็เติมให้เป็นเนื้อเดียวกันให้มันละลายซึมถึงกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับด้านนี้นะครับสามด้านครบแล้วนะครับดูครับ ครบสามด้านแล้ว นี่ก็เติมอีกหน่อยนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกัน มองมันยังเตี้ยๆไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็มาด้านนี้นะครับ อ่าเติมมันนูนขึ้นไป ไฟอย่าแรงนะถ้าไฟแรงแล้วเนื้ออลูมิเนียมแทนที่มันจะนูนมามันจะไหลลงด้านข้างหมดเลยนะครับไหลมันน้ำเลย ต้องใช้ไฟพอดีพอดีอ่ะ ให้ลวดมันละลายได้ครับ แล้วก็ ให้เนื้อแข็งมันละลายด้วยนะครับถ้าเบาเกินลวดละลายแต่เนื้อแข็งไม่ละลาย มันก็เชื่อมไม่ติดมันเหมือนการเอา เอาลวดไปพอกอ่ะนะครับเอาลวดไปพอกเนื้อแข็งไว้นะครับ พอมันไม่ติดกันพอปาดมามันก็หลุดนะครับ อ่ะทีนี้ก็ด้านบนนะครับ เราจะ ทำการเกลี่ยช่วงนี้นะครับ ข้อแข็งถ้าเราตั้งตรงนะครับ มันก็เกลี่ยง่ายแต่ถ้าเราตั้งไม่ตรงอ่ะ มันก็เกลี่ยไหลไปด้านหลังนะครับนี่ครับเวลาเราเกลี่ย มันก็เหมือนเอาดินมาใส่อะครับแล้วก็เกลี่ยที่ให้มันให้มันเสมออะนะครับแบบนั้นเลย อ่าตรงนี้ผมก็เติมหน่อยนะครับมีรอยร้าวอยู่ นะครับเก็บให้หมดเลยนะครับ เก็บงานให้หมดเลย เออมุมนี้เสร็จแล้วนะครับ พลิกกลับมาอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่มุมนี้ต่อนะครับ ข้อดีของหัวเชื่อมแก๊สนะครับมันเข้าได้ทุกมุมเลยเห็นไหมครับ มุมเล็กมุมน้อยมันเชื่อมได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวอาร์กอนที่มีกระเบื้องอ่ะ ถ้าไส้ไส้มันเข้าไม่ถึงหรือเซรามิกมันเข้าไม่ถึงอ่ะมันก็เชื่อมไม่ได้แล้วนะครับ ในที่มันลึกๆอ่ะนะครับอาร์กอนจะเข้าไม่ได้พวกแก๊สจะได้เปรียบตรงนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเอาลายสวย เกล็ดสวย เชื่อมไม่พอกอ่าเชื่อมไม่ปาดทิ้งนะก็อาร์กอนก็ดีกว่า นะครับเชื่อมไร้ผิวๆอ่ะมันสวยกว่าครับมันได้ความสวยครับ ประโยชน์มันต่างกันนะครับ แต่มันก็คล้ายๆ Android กับ iOS แหละครับเพื่อนๆ นี่มีรูน็อตแตกอีกหนึ่งที่เห็นไหมครับ มีรูน็อตแตกนะครับตรงรูน็อตก็เติมเติมให้หมดนะครับ เกลียวเกลียวใช้ได้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงเลย นะครับ อ่า ต้องละลายของเก่าออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะสร้างเนื้อใหม่เข้าไปนะครับ ถ้าไม่ล้นของเก่าพอกเลยนะครับไม่ติดนะครับเพื่อนๆ ขันน็อตเกลียวอาจจะหลุดออกมาตามน็อตเลยก็ได้นะครับ อันนี้มาใกล้หัวน็อตแล้วนะครับนี่ เราจะเคลียร์ออกได้นะครับ อ่าออกแล้วนะครับเราจะไม่พอกติดหัวน็อตนะครับ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าเปลี่ยนลูกปืนแล้วมัน มันจะขันน็อตไม่ได้เอานะครับเรื่องเรื่อง อ่ะพอเราเคลียร์ได้ครับ เราก็ เติมเนื้อแล้วนะครับตอนนี้ เคลียร์ของเก่าทิ้งหมดแล้วนะครับเป็นก้อนอลูมิเนียมแล้ว อันนี้เดี๋ยวมาทำเกลียวใหม่นะครับเกลียวจะคมแหลมสวยเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆพอกขึ้นมานะครับ วนๆขึ้นมานะครับนี่ แล้วก็หยุดให้มันเย็นก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เติมขึ้นมาอีก อ่า มันก็จะเป็น ค่อยๆเป็นเนินขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สูงๆไว้ก่อน พอปาดแล้วก็ปาดเรียบกับหน้าแข้งเดิม นะครับ มันจะยันกับอีกฝั่งหนึ่งพอดี อย่าให้มันนูนกว่านะครับ เวลาปาดถ้านูนกว่าเดี๋ยวประกบแข้งแล้วกลางนูนนะครับ ข้าง ข้างโบนะครับ น้ำมันเครื่องรั่วได้นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ทุกอย่างมีระยะหมดเลยนะครับ เอาละครับ ต่อไปก็พลิกทางนี้นะครับ เก็บตรงนี้หน่อยนึง นี่ครับ เนื้อไม่เต็มเห็นไหม พอเวลามิลลิ่งแล้วมันจะ เป็นรู เป็นรูโบ เป็นรูเว้านะครับ ไม่สวย นะครับ เก็บเนื้อให้เต็มเลย พอมิลลิ่งปาดออกปุ๊บเป็นเนื้อเดียวกันหมดสวยเนียนเลย อ่า นี่ครับ ตรงนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ หลบหลบหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะติดเกียร์นะครับ อ่านี่ครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ เป็นไงบ้างครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ ข้างนึงก็เกือบครึ่งชั่วโมง นะครับ เพราะว่าข้างนี้มันเยอะ <laughs> นะครับ อีกข้างหนึ่ง นะครับ ข้างนี้น้อยนะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการเชื่อมพอกคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปนะครับ การ milling นะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ